อย่ามีสิทธิ์ที่จะเข้าได้ ทำไมมันงงๆอย่ามีสิทธิ์ที่จะเข้าได้ ที่นี่ไม่มีใครอยู่รอก็บ้านเธอไม่ใช่เหรอ
เรามีสิทธิ์เข้าได้ปะ จิบจิบ
ได้แค่นกตัวอย่างเอง
ตัวอย่างเองคืออะไร
แต่นี่มันนกบวม
เราเป็นนกกินแซบ
เข้าได้นกบวม ปึ๊บนี่ไงเข้ามาก็เจอของกิน จะไปแมปอื่นละจะไปปลูกผักละ
แซบหลายจิบจิบ จะไปปลูกผักแล้วหรอ
ทำไร เลี้ยงนกบวมอยู่
อะไรคือนกบวม
โอเค ก็นกกินจนบวมไง
เราแค่กินแซบ
ก็นกอ้วนไงน่ารักดี นกบวม
อีหยัง
อันนี้คือห้องเองนะตามมา ปึ๊บนี่ครับห้องเรา
ว้าวปลาน่ากินจัง
สดไวจัด แต่มันเกิดอะไรวะเนี่ยแต่มันเกิดใหม่ได้ไว พิมพ์อะไรไม่เข้าใจ เดรอแป๊บนะ เพื่อนเรียก เพื่อนเรียกหรอ มีอะไร ไลถามบ้างก็ไม่ได้ละ แล้วเรียกทำไม ถามว่าอยู่ไหน นกบวมซนจังเลยวะ บินรอบห้องเลยนี่อย่าจับนกบวมพี่กินนะ
เป็นนกก็ต้องบิน
ถึงเราจะบินไม่ได้ก็เถอะเราแค่กระโดด ไม่งั้นเดี๋ยวพาทิ้งเค เรามาเยี่ยมนกน้อยน่ะ นี่ไงหาย เจอผมหลบเจอผมหลบ นี่ไงกินอร่อยเลยนะ ทำไมมันบวมขึ้น บวมขึ้น อันนี้ผมแบบปรับสุดแล้วนะ1ละ
ก็กินแซบไงเจ็บเจ็บ
อ๋อเคขอออกนะ นะ นึกอยากจะออกก็ออก บิดไรอ่ะ
ตั้ง10 โล
เท่มั้ง
เสื้อคนดังนะเนี่ยคนติดตาม 8M
ไม่รู้จัก บิดตีโดแล้วเป่าคาถา ไม่เคยใช้ด้วยมั้ง
โหล่ะ พรุ่งนี้โทรได้ปะ
เพื่อนมึง
เฮ้อ
What are you doing ได้ดิวะน้อง
ทำอะไรอยู่
ก็พิมพ์ไทยได้นี่ ล่าสุด
พอพิมพ์ไม่จอบ ตอบ
คลาสผมยิง
ค่ะล่าสุดไรวะเล่า
ตืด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  CI เปโดอ่ะแม่งมานั่งข้างข้างกู
ไปพิมพ์ในดิส
พิมพ์ในนี้แหละโอ้เราจะได้อ่านด้วยแป๊บเดี๋ยวกูเอาโทรศัพท์เข้าห้องน้ำก่อน ปวดขี้
ฮะ เออ
ต้องทำไงวะทำใจ ตุย ไม่หรอกลองเข้าเรื่อยๆดูลองแล้ว อาจจะใส่ชื่อหรือรหัสผิดก็ได้ เขาบันทึกไว้ ไม่ผิดหรอก เหมือนคนนี้จะรหัสเก่าเข้าไม่ได้ มันเป็นหนูแต่หน้ามันเหมือนลิง
ไปละหนึ่ง
ตัวนี้อีกแล้วหนูหน้าลิง ใช่ใช่ทำไมหนูท่อมันเป็นแบบนั้นน่ะ ออกมาจากท่อไง สีเลยเหลี่ยมเปลี่ยน
พวกเธอได้ไทยอะไรเราได้ไทยยันเดเละ
ไม่รู้เริ่ม
ไหมอะ เราเป็นยันเดเละนะ อย่าเตะรุ่นพี่เรานะ
ใครวะ
เราจะฆ่าคนที่เตะรุ่นพี่ เบียวชิบหาย
ออกแมปชุดหายมาทางนี้หน่อย
นกอ้วนมาก เอาล่ะเราแค่กินแซ่บไปนอนเถอะค่ะถ้างี้อ่ะ
นกบวม
ไม่นอนไม่นอนเจ็บเจ็บ
ยังไหวแต่หลับไปละครึ่งชีวิต เดิน โห
เยี่ยม
แมวหาคนไทย ทำกูชื่อเป็นผลไม้คนด้วย
เย็นชามัก
เจริญ
ยิ่งสุด
ใครครับพี่
ๆความจริงแม่อาจจะเรียกไปนอน
อ๋อ
แต่ไม่กล้าบอก เฮ้อพิมพ์ตอบแบบดีๆก็ได้นะ
ท้อกับการบ้านมันไม่มีอะไรให้ตอบอะดิ
มันไม่เรียกเย็นชามันเรียกยิง ก็ไม่ต้องตอบดิ
ผมท้อกับการบ้าน
ล่ะ
ผมไม่มีการบ้าน
ให้สอนมะ ดีว่ะ หวายสเต็กเลย
ป้าโรคจิต
เปล่าไม่ได้โรคจิต
ใครวางบ้านเต็มเลยเนี่ย
What
ใช่เปล่า
เอานกดีโด
อุ้มหน่อย
อุ้มไปนะ
กลมๆไม่อุ้มเฉยๆคนนี้นี่หน้าคุ้นๆนั่นน่ะ ไม่น่าใช่หรอก ใน Roblox นี่มีหน้าอันนี้ด้วยใครทำบ้าง โอเคแต่ถือว่ายังอาจจะยังไม่เหมือนมาก โอเครอดไป
คนไทยต้องมีพลังความขี่ใช่ไหม ฮะจริงดิขอจีค่ะอยากเห็นค่ะ คืออะไร น้องชายเราเหรอไอจี
อลินเกมะ พาไปเกกันมาเดี๋ยวพาไปที่ลับให้เกกันแบบสบาย
อันนั้นพักเก ดูนกตัวนี้สิ ว่าไงเจ็บเจ็บมันอ้วนแต่มันก็พยายามบิน เอาเฮ้ยลิกกี้
ผมจะไปอวกาศไปตามหาสิ่งมีชีวิตนอกโลก
นอกโลกได้แต่อย่านอกใจนะ
เดเด my dad
No ลิกกี้กุ ไม่นะ ขี้โม
ตืดตืดตืดเซนเซอร์ทุกคำเลยอ่ะ ไม่รู้หรอว่า Roblox น่ะมันพิมพ์คุยกันยากตอนนั้นเราพิมพ์อะไรคำว่าเหรอก็ยังโดนเซ็นเซอร์ได้
วาย
วาย
เฮ้อ
เตี้ยเหมือนสองคนนี้กำลังแข่งกันสูงอยู่
โม
ฮ่าฮ่าฮ่าไม่ได้เตี้ยเขาเรียกว่าวัยกำลังโต
ไม่เชื่อ
เดี๋ยวเขาถ้าสูงกว่าเธอ
โม
ตอนนี้ตัวเท่านี้
เตี้ยเกิน
ตืดตืดตืดงอนว่ะ
ล้อเล่นล้อเล่น
อุ้ม
เดี๋ยวลงไง
อุ้มหน่อยอุ้มหน่อยไม่ลง
โม
ไม่ลงหรอก
ไม่เชื่อ
หยิบยาให้หน่อยขี้เกียจ ฮ่าฮ่าฮ่า
ขี้เกียจกว่าเขาอีก
ไอติม20 บาทจ้า
เอาไอติมรสอาหารนกครับ
เล่นด้วยได้ไหม
ได้ได้ เปล่าครับ
กวนตีน
ขอโทษ ไม่ได้ทำอะไรผิด พี่อย่าโกรธผมนะ
ก็กวนต่อ
เอาพี่อย่าด่าผม
บอกโกรธ
ครับ
ดีฮาฟ ไลโศกหรองึบ งึบแล้ววิ่งหนีเลย โอเคครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับนกอ้วนด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน
บ๊ายบาย